ผมก็มาคุยเรื่องรถกันให้กว้างนะครับบางคนสงสัยกับบาท ว่าใต้สร้างรถเก่าๆกับรถมือสองนั้น จะซื้อ รถประเภทไหนดี ตั้งตามความคิดของผมมันกับถ้าเคยต้องการที่ซื้อรถมือสองกันกับผมแนะนำให้ซื้อรถเบนซินนะครับตอนนี้นะครับรถเบนซิน มันต้องดูรุ่นที่ว่า พอมีอะไรเทียบกับ รถเบนซินที่มีอะไรเทียบเยอะก็คือรถที่ดังๆนั่นกับรถที่เคยดังๆคนนิยมชมชอบกันมาก ว่ารู้ๆอย่างไรว่ายี่ห้ออะไรบ้างในท้องตลาดบ้านเรากับถ้าว่ารถยี่ห้อนั้นๆรุ่นนั้นๆมีคนใช้กันเยอะ ก็ผู้ทำ ว่า ผู้ทำชิ้นส่วนกับเขาจะปั๊มชิ้นส่วนเขาจะทำชิ้นส่วนแต่ว่าเขาเรียกว่าชิ้นส่วนเทียบ มันไม่ใช่ของบริษัทรถแล้วนะครับแต่ว่าชิ้นส่วนเทียบแต่ก็ใช้ได้คงต้นนะครับเพราะว่าด้วยพ้นแต่ว่า บริษัทรถต่างๆถ้าเขาผลิตรถรุ่นน้อย ว่าเขาว่าทำชิ้นส่วนแต่ในเมื่อเขาเลิกผลิตรถแล้วกับในเมื่อเขาเลิกผลิตรถแล้วเขาจะไม่ทำชิ้นส่วนออกมาแล้วครับแต่ก็เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่มีชิ้นส่วนที่เปลี่ยนก็ชิ้นส่วนเทียบมีเยอะเพราะว่ารถรุ่นที่ดังๆมาโกนนั้น ผู้ทำชิ้นส่วนก็ว่าทำชิ้นส่วนอยู่ ชิ้นส่วนเทียบออกมาขายกับเพราะมันขายดีเลยครับก็เราก็จ้างกับผมแนะนำให้เป็นรถเบนซินนะครับรถเบนซินนี่ซ่อมถูกกับ แล้วย้ำว่ารถเบนซินก็ต้องเป็นรถหนังคือผู้ใดรถเก๋งนะครับรถเก๋งเล็กๆนะครับการนี้ผมยกตัวอย่างก็ได้ในตระกูลวีโอสหรือตระกูลยาริอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่โด่งดังมากมันถึงเขาเลิกผลิตไปแล้วก็อย่างมีอะไรครับแล้วการบำรุงรักษาก็หายนะครับบางคนว่ามันสู้โซล่าไม่ได้ รถโซล่าหรือรถดีเซลนี่ครับมันเหมาะสำหรับไม่กับถ้าพอเก่าแล้วซ่อมสูงมากนะครับ รถโซล่าหรือรถดีเซลนี่ซ่อมสูงทุกสิ่งทุกอย่างจะซ่อมสูงเพราะว่าอุปกรณ์ของรถดีเซลจะเยอะๆกับแม้ต่างโดยสตาร์ทหรือเครื่องยนต์ก็เยอะถ้าว่าถึงบทบาทการซ่อมแล้ว ซ่อมหลักแสนครับแต่ถ้ารถเบนซินนี่ ไม่ค่อยมีนะครับที่ได้ซ่อมหลักแสนครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็หลักร้อยครับผมแนะนำให้จ้างรถเล็กรถเบนซินครับนี่อย่างที่ผมใจอยู่ตอนนี้ก็รถเก่านะครับรถเก่าที่ผมใจก็รถมาสด้าแฟมิลี่ครับเป็นรถนานแล้วครับนานแล้วคือพูดได้ว่าเกือบจะเป็นรถในตำนานแล้วก็ รถมาด้าแฟมิลี่นี่ก็เลิกผลิตไปหลายปีแล้วกับประมาณ20 ปีกว่าแล้วที่เลิกผลิตไปกับ ผมย้ำประมาณไม่รู้ว่าไหนใจไหมแต่ว่า คนที่นี่เป็นรถที่โด่งดังนะครับถ้าถามว่าอะไรมีไหมอะไรมีทุกชิ้นตอนนี้อะไร คืออะไรเตียมันกับอะไรเทก็ไม่มีแล้วตั้งเอาอะไรเทก็ต้องอะไรมือช่องแต่อะไรมือช่องบางกินกระตุ้นนะครับแต่มันห้ายากนะครับนี่ยังแหลก เมื่อวานนะครับ ก็ ลูกมากกันจากร่วมกับ ลูกมากกันจากร่วมผมก็ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับไปร้านเดียวก็ได้เลยนะครับลูกมากกันจากก็ส่วนใหญ่ที่ร่วมมาจะร่วมข้างขวากับข้างในพวกมาเลยอยู่นะครับ ที่ติดตบโลนะครับก็จะร่วมโขนกับผมไปซื้อกับ250นะครับราคาอาจจะไม่เหมือนก็ได้นะบางร้านอาจจะไม่ถึงบางร้านอาจจะเกินแต่ว่าเรามาคิดที่กับว่า250มันก็คุ้มใช่ไหมครับเราเอามาเปลี่ยนเอาเองแต่ถ้าป้าไปให้ก็เปลี่ยนให้ก็ ไม่เกินร้อยกับ เพราะว่ารถก็เขาแล้วก็มีโอกาสได้ไงทุ่งคงเป็นไม่ได้ก็ถ้าเอาไปเปลี่ยนตามอูก็คง ราวประมาณก็350ตั้งเปลี่ยนตั้งว่าไรแล้วครับเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะว่าตั้งรถเขาเราเอาไปซ่อมนี่จังก็เอาราคาที่ราคาสูงกับมันตีไม่ได้เลยครับเพราะว่ารถก็ราคาหลักหมื่นนี่ครับรถราคาหลักหมื่นเนี่ยเขาตีราคาซ่อมเป็นหมื่นหรือเป็นไม่ได้ครับก็ต้องตีราคาหลักร้อยส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนลงมากันจากก็ร้อยเดียวกับร้อยเดียวเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่ถ้าว่ารถ ราคาสูงสูง ก็ต้องเอาราคาสูงไปตามรถราคารถแต่กับการเร่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับสร้างกรมการซ่อมรถ ครับผมก็จ่ายมาหลายปีแล้วนะครับตอนนี้ก็300,000 กว่าโลแล้ว รถมาด้าแฟมิลี่ที่บางคนว่าแล้วมันจ่ายได้กี่เส้นโลจริงๆแล้วนะครับ รถเบนซินนั้นเขาแนะนำให้จ่ายเต็ม200,000 โลกับ ให้จ่ายเต็ม200,000 โลแล้วให้เปลี่ยนเครื่อง แต่ว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนกับเครื่องส่วนใหญ่แล้วก็เขาจะซ่อมกับเขาจะซ่อมเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแว่นเนี่ยเป็นอย่างนี้ไอ้พ้นแต่ว่าต้องเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแว่นก็เพราะว่าลูกสูบร่วมแว่นร่วม ก็เป็นที่มาของรถควันข้าวกับรถกินมันเครื่อง ก็เลยก็ต้องมาเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนลูกสูบก็ไล่ต่างนะครับ มันก็ไล่ต่างอยู่นะครับทีนี้มันมีวิธีนะครับผมจะแนะนำวิธีว่าทำอย่างไรไม่ต้องเปลี่ยนแว่นเปลี่ยน ลูกสูบถ้าว่าเครื่องร่วมเพราะว่าการของเครื่องร่วมก็คือกินมันเครื่องแล้วควันข้าวแล้วก็หัวเทียนโบดกับคือหัวเทียนได้ไม่นานกับโบด ถึงหัวเทียนก็ราคาสูงกับจริงๆถ้ารถแต่ว่า ไม่กินมันเครื่องควันไม่ข้าวหัวเทียนจะไม่โบดอายนะครับอยู่ได้เป็น4-5 ปีนะครับหัวเทียนกับตั้งโรจักอีกกับกี้นะครับบางคนว่ากับกี้อย่างไรแม่หัวเทียนบดก็ เราเร่งเครื่องให้ ให้รอบสูงบางนะครับอาจจะเขียนว่าเร่งเครื่องสัก3,000 รอบสักประมาณสัก1-2 นาทีเพื่อให้กล้วยเตว่าหัวเกี้ยวหัวเทียนเผาไหม้กราบน้ำมันนะครับแล้วก็เราเร่งประมาณทั้งนาทีนะครับ แล้วเราก็จะโล่กันเร่งกลับเนี่ยเจนเนี่ยนะครับก็ หัวเทียนอยู่ได้เป็น5 ปีนะครับจุดหนึ่ง ต้นหมากับ เครื่องเบนซินตั้งอยู่จากไอ้ใจนี่ผมย้ำว่าต้นทีนี้รถก็ไม่ติดแอร์กับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันต่อไปผมจะแนะวิธีทำ รถเบนซินในประหยัดน้ำมันว่าทำมันอย่างไรนะมาแต่คลิปนี้ผมจะมาคุยเรื่องว่าซื้อรถ ว่าได้ดีใช่ไหมครับก็ผมแนะนำว่าถ้ารถมือสองหรือรถก็ไว้รถเบนซินนะครับ รถเก๋งเล็กนะครับ มันสามารถจ่ายได้สะดวกแล้วก็ส้มก็ราคาไม่สูงแล้วตั้งรถแต่ว่าตระกูลดังๆกันกับรถเก๋งเล็กกันไม่ว่าอูแต่ชนบทอะไรก็กระส้มได้นะครับเพราะที่เขาส้มได้ในตอนนี้เขาเคยส้มอยู่ประจำประสบการณ์สูงนะเขาแก่กลางคืนนะเขาก็แก่ได้เลยนะครับแก่ก็ตาม ว่าตามมารถกล้วยเล็กๆน้อยๆเพราะด้วยความชำนาญก็ครับ ต่อไปวิธีแก้ปัญหานะครับก็นี่ว่ารถ เกิน200,000 โลแล้วหรือมีควันก้าวแล้วคือผู้ใดว่ากินมันเกลืองตั้งแต่ปลายโทนมันเกลืองเริ่มโอกแล้วกับดำๆแล้วแก้ปัญหาไม่อยากนะครับ ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอาน้ำมันเครื่องโซล่าครับ บางคนว่าน้ำมันเครื่องโซล่าใช้เป็นชิ้นได้ใช้ได้นะครับถ้าเกิน200,000 โลไปแล้วนี่ผมแนะนำให้ใช้มันเครื่อง เบอร์50กับเบอร์50ของโซล่ากับมันเครื่องเกรดธรรมดา20 20 50นะครับ20 50ของรถโซล่านะครับเอามาใช้แล้วผมรับรองนะครับว่าเครื่องจะแน่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับเครื่องจะแน่นอีกครั้งนึงแล้วก็วิ่งต่างไกลดีจะด้วยนะครับเพราะว่ามันเครื่องความนืดมันสูงบางคนว่ามันวิ่งดีอย่างไรกันเมื่อความ นืดสูงก็เพราะว่าการ ระบบหล่อลื่นดีเลยครับเพราะมันจะไม่เลี้ยวหายสมมติเราวิ่งต่างไกลเป็นว่าต่างจังหวัดเป็น200 โลนี่ถ้าเราใช้น้ำมันเบอร์50นี่ความนืดสูงนี่น้ำมันมันจะไม่เลี้ยวหายนะครับทีนี้บางคนเข้าใจผิดนะครับเข้าใจว่าตั้งว่าความนืดยิ่งต่ำๆเบอร์30นี่ ว่าความนืดจะสูงไม่จ่ายนะครับถ้าพอเกิดความร้อนสูงนี่น้ำมันจะเลี้ยวนะครับถ้าไม่รถ คือเร่งเลี้ยวตัวกำลังอัดมันน้อยนะครับ เร่งเลี้ยวกำลังอัดมันน้อยทีนี้ถ้ากรณีว่ามันเครื่องที่ว่าเบอร์40ก็มันก็เพิ่มกำลังอัดขึ้นมากับมันสำหรับรถวิ่งต่างไกลนะครับแต่ถ้ารถวิ่งในเมืองพวกยอมรับว่า รถที่กาความนืด30มันวิ่งในเมืองมันจะประหยัดมันมากกว่านะครับถ้ารถที่ว่าเครื่องยังไม่รวมมันกับแต่ถ้าว่ารถที่ว่า เครื่องร่วมแล้วกันกับ ก็สมควรใช้มันมือ40นะครับแต่ถ้ากรณีว่าเราจะวิ่งต่างไกลประจำนะครับ ว่าคือเพื่อรถม้อยเราจ่ายมาประมาณสัก10,000 20,000โลแล้วเราวิ่งต่างไกลประจำวิ่งต่างจังหวัดผมแนะนำให้ใช้มันเบอร์40นะครับมันเบอร์40มันจะเกิดแรงอัดดีกว่าและประหยัดน้ำมันกว่านะครับสำหรับรถวิ่งต่างไกลผมไม่เร่งวิ่งระยะ เก๋ๆนะครับไปกันจะมาคุยว่า รถเบนซิน ในเมื่อเครื่องร่วมแล้วช่องเส้นโลแล้วเรามาใช้มันเครื่องโซล่าจะได้หรือก็ได้นะครับก็จ่ายดีปกติผมก็จ่ายมาหลายปีแล้วนะครับผมจ่ายมาเป็น10 ปีแล้วนะครับมันเครื่องของรถโซล่าเบอร์20 50นะครับ20-50กับแต่ต้นสตาร์ทตอนเช้ากับผมย้ำว่าต้นสตาร์ทตอนเช้าให้เราอุ่นเครื่องสักประเดี๋ยวนะครับคือปอดสตาร์ทติดก็ให้กดกันเร่งให้รอบเครื่องอยู่ที่2,000ครับ พอสตาร์ทติดแล้วนะครับว่าส่วนนี้สตาร์ทครั้งเดียวก็ติดเลยครับ รถเบนซินนั้นเครื่องเบาครับเครื่องมันเบา สตาร์ทครั้งเดียวก็ติดก็ให้เร่งเครื่องไปที่1,500 1,500แล้วก็ให้เร่งไว้ที่2,000ประมาณสักครึ่งนาทีนะครับเร่งรอบไปที่2,000สักครึ่งนาทีเพื่อให้น้ำมันมันได้เร็วครับให้น้ำมันได้เร็วพอเร่งครึ่งนาทีก็โอ้กับขี่ได้ปกตินะครับ เต็ม ปลายโถออกน้ำอีกนะครับตอนจะรู้ว่าเพราะว่าเร่งอัดดีมากนะครับใจมันเครื่องเบอร์20 50นี่ครับ น้ำออกปลายโตนะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมกับรถเบนซินทั้งน้ำย่อยปลายโตนี่ระบบเป้าหมายดีแรงอัดดีก็จะรู้ว่าผมจ่ายมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องจูรามาใช้รถเบนซินเนี่ยกันนี่กำลังผมนี่กับกันกำลังผมนี่มาด้าแฟมิลี่รุ่นปันเซนะครับคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้สวัสดีครับ